สวัสดีครับ วันนี้ ได้มีโอกาส นำคลิปที่เคยไปเที่ยว ในอเมริกาอีกคลิปหนึ่งนะครับ สถานที่แห่งนี้ชื่อ Mono Lake นะครับ หรือ ทะเลสาบโมโนนะครับ ใน California ซึ่งเป็นทะเลสาบ ที่ มีปริมาณของ เกลือสูงนะครับ แล้วก็เป็นที่อาศัยของกุ้ง ส่วนปลานั้นไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ เพราะเมื่อ วางไข่ มันจะมีฟองน้ำซึ่ง ทำลายตัวที่เป็นไข่นะครับ สำหรับ Mono Lake เป็นสถานที่พิเศษนะครับสำหรับ Ecosystem แล้วก็ไว้ศึกษาธรรมชาตินะครับ
จัดสรรพา
อย่าง ดาวอังคารนะครับของ นาซาก็เคยมาศึกษาระบบนิเวศใน Mono Lake
ทาน
เกี่ยวกับการ มีชีวิตอยู่ หรือว่าการถือกำเนิดของ สิ่งมีชีวิตนะครับ
ทะเล
Mono Lake
แล้วก็นอกจากนี้ ยังเป็นสถานที่ ที่ นก2 million 2 ล้านตัวเลยนะครับ ต่อปีที่ บินมา พักในช่วงเวลา ของการอพยพครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็อาศัยกินกุ้งนะครับที่อยู่ใน Mono Lake แห่งนี้นะครับ สำหรับนักวิทยาศาสตร์ก็อย่างที่บอกไว้ อย่างดาวอังคารนะครับ นักวิทยาศาสตร์ชอบมาเก็บ รายละเอียดเกี่ยวกับระบบนิเวศ ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้หรือไม่อย่างไร แต่ว่าไม่มีปลานะครับ ไม่มีปลา เพราะว่ามันเป็นน้ำเค็มนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาตินะครับ ไม่มีบ้านเรือนนะครับ เพราะมันเป็นอุทยาน ก็ ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ถ้าจะขับจากซานฟรานซิสโกนะครับ ใกล้ๆกับ State Natural Reserve นะครับ แล้วก็ใช้เส้นทาง 395 ผ่านไปยัง Inyo National Forest นะครับ แล้วก็เลยไปถึง Mammoth Lake นะครับ ในบริเวณแห่งนี้ก็จะมีหุบเขาแหล่งน้ำน้ำตก แล้วก็ภูเขาหลายลูกนะครับในย่านนี้ เส้น